อยู่หันไหลหักท่านนี่รอแล้ว
รออยู่ตะบะใหญ่กับพี่เด้
ซ้ำ
องค์ชายมาจากทางไหนเนาะเพคะผู้เล็กนี่เนาะ
มาแต่เมืองฮานอย
มาจากเมืองฮานอย
แม่นแล้ว
อุ้ยมองฉันมามักฮานอยมองฉันมักเลขลาว อันผู้ที่สองนี่มาแต่ใจนอ
มาจากประเทศโอ้ยเอาไม่ตัวใด มาจากประเทศอิตาเลีย
มาแต่ประเทศอิตาเลีย
แม่
เลียดีบ่
ถึงเดียถึงดาวได้เพื่อ ลองเพิ่งบอก
เดี๋ยวแต่ต้องเรียกตั้งเรา คนไทยบ่เป็นหรอกเพคะโอ้สีแดงๆนี่มาแต่เมืองใน
อ๋อเมืองจริงเมืองจริง
พ่อหอนจังไหนกูเฮียออกมาตอนเนี้ย
อ๋อแมงห้อง อ๋อแมงห้องมันพวกกับห้อง
เมืองจริง
เมืองจริง
เขาว่าเมืองจริงนี่ใหญ่ใหญ่ด้วยพี่น้อง
อ๋อ อ่ะเช็คเบิ่งก่อนเช็คเบิ่งก่อน
เช็ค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 กองเช็คเช็คอ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ
พูดหน่อยๆไม่ไงจะสู
แม่
สาว สูมาหยัง
กลับมาหาผัวแล้วเนาะ
หาผัว ก็ไปข้างล่างพุ่น
เขากินกันเองเบิดแล้ว
นี่เดี๋ยวฉันจะมาเปิดบ้านเองลูก พระองค์เพคะ
ท่านไหนล่ะน้องปุ๊ก
พ่อหญิงตองนี่
มองฉันตำรวจบ้องหมดหรอเพคะ
สำรวจลงหมดแล้วที่
มีโป่งเกียบอยู่ประมาณ2-3 คนนี่แหละเพคะ
เอาเขามาเฮ็ดหยังอ่ะ
เขาไม่เรียกไม่โอเรียกคู่
อะไรน้องปุ๊กเอ้ย
เพคะ
ได้เวลาเขาสู่พิธีการได้เลย เดี๋ยวมันสิเลยเวลาเด้
อาจารย์องค์หญิง